กลุ่มผู้ชุมนุมที่เรียกตัวเองว่าเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.พร้อมกับกลุ่มกองทัพธรรมรวมกลุ่มชุมนุมด้านหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อเร่งรัดให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยข้อมูลประวัติการรักษาอาการป่วยของนายทักษิณชินวัตรในช่วงที่ถูกส่งตัวจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพอย่างเร่งด่วนด้วยอาการแน่นหน้าอกความดันโลหิตสูงเข้ารักษาอาการป่วยที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจตั้งแต่คืนแรกที่กลับถึงประเทศไทยเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม ปี 2566 จวบจนวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ได้รับการพักโทษตามหลักเกณฑ์ของราชทัณฑ์ นายพิชิตชัยมงคลแกนนำคปท.เปิดเผยว่ามาวันนี้ก็เพื่อเร่งรัดกรณีที่แพทยสภาได้ทำหนังสือถึงโรงพยาบาลตำรวจเมื่อช่วงเดือนธันวาคมปี 67 เพื่อขอหนังสือแจ้งอาการป่วยและเวชระเบียนของนายทักษิณซึ่งจะครบกำหนดในการส่งคำชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรต่อคณะอนุกรรมการสอบสวนชุดเฉพาะกิจของแพทยสภาในวันที่ 15 มกราคมนี้ นายพิชิตระบุว่าการชี้แจงการรักษาอาการป่วยของนายทักษิณนั้นมีความสำคัญในการพิสูจน์ข้อกล่าวหาต่อของนายทักษิณและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจค่ะ
เมื่อวานเนี่ยโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็บอกไม่มีอำนาจในการชี้แจงสรุปแล้วใครจะมีอำนาจครับโรงพยาบาลตำรวจอยู่ภายใต้สังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติถ้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่สามารถชี้แจงได้ใครจะชี้แจงนะครับผมว่าจะโยนกันไปโยนกันมาผมว่าเรื่องนี้มันเป็นความกระจ่างทางสังคมและที่สำคัญมันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับนิติรัฐ ระบบนิติรัฐของประเทศไทยดังนั้นเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องพดุงไว้ซึ่งระบบนิติรัฐอยู่แล้ว รีบทำให้กระจ่างเถอะ
โดยตัวแทนกลุ่มผู้ชุมนุมระบุว่าที่ผ่านมานั้นได้มีการทวงถามเป็นระยะแต่ก็ไม่ได้รับคำตอบค่ะจึงกังวลว่าเรื่องจะเงียบหายไปซึ่งหากครบกำหนดยังไม่มีการชี้แจงต่อแพทยสภาก็จะยกระดับไปสอบถามความคืบหน้าในเรื่องนี้กับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลในวันที่ 21 มกราคมในฐานะที่นายกนั้นเป็นผู้กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ ตลอดการทำกิจกรรมความเคลื่อนไหวที่ด้านหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีตำรวจกองบังคับการตำรวจนครบาล 6 จำนวน 30 นายตำรวจสันติบาล 20 นายตำรวจนครบาลปทุมวัน 10 นายดูแลความสงบเรียบร้อยและอำนวยความสะดวกด้านการจราจรรอบพื้นที่จัดกิจกรรมโดยกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นได้ใช้เวลาในการทำกิจกรรมประมาณ 20 นาทีก่อนที่จะแยกย้ายไปด้วยความสงบค่ะ